บ่ได้ก็ว่าหัน
ดูนั่งดูเดือนเพ็ญลอยเด่นละอยู่บนหน้าผา
เอ้ย เว้นมาเลยทีเจ้าหน้าที่เว้นมาเลยทีเจ้าหน้าที่
คิดถึงวาสนา ไหลคู่สนีหาโออานิจจาจะตาคนจนโออานิจจาจะตาคนจน ดูนั่งดูหำเนน
ว้าย
ลอยเด่นละอยู่บนศาลาดูนั่งดูนั่งมาโอ้ยหำหลวงตาบ่เมนหำเนนโอ้ยหำหลวงตาบ่เมนหำเนน
โอ้ย สรุปแล้วเป็นหำผู้ใด
หำพา
โอ้ย
ว้าย
ที่แรกว่าเป็นหำเน่นวะตี
ค่ะ
อ่า
เอาสวัสดีพ่ออีแม่สุผู้สุคนคุณพี่นักดนตรีคือกันเด้อจ้าเด้อแล้วกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
นี่ตีปกครองมันว่าตรวจเหรอตี ตรวจซ่องคลอดนิดหนึ่งค่อยมา
ไอ อันนี้ปกครองหรือปกหยังนี่
ฮะ
อันนี้ปกหนังสือดอกจ้า
มัน เป็นเมียประหลัดตีนี่ท้องข้างล่างมาเนี่ย
เอามีลูกสันติเนี่ย
อ้าย
ไอ้
เอาแม่นให้หยังน้อยแม่นให้หยัง
เอาหันขึ้นดีๆอยู่
เศร้าเศร้าอย่าให้
มิดสิมิดสิ
ผู้ชายมาเที่ยวตุ่มโฮมแม่อ้าย
เป็นหยังเบาช่วยฟังล่ะ
จะเป็นใจดำอำมหิต
มันเห็นหยังละน้อง
มันคุ้มคมขืนคอย
ไว้
อยู่หลังห้องน้ำเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เบาช่วยหลอนๆมันเป็นจังไดน้องเบาเหตุการณ์สู่ฟัง
จังจีละมันบ่เลือกแม่ยาแม่ยิ่งคนทองคนใส่กับบ่เรียก
โอ้ยผู้ใดมาสร้างกาทำ
คุ้มคมขืนข่อยอยู่หลังห้องน้ำข่อยกะซี่หนาดามันซะแล้ว
เออ
มึงอย่าหนามึงอย่าเฮ็ดเด่นนะข่อยว่า
วาย
โอ้ย
เอามันเฮ็ดจังไหนตอนข่มขืน
คมขืนแล้วก็บ่พ่อบัดนี้
เออ
เอามือมาหัดข้อข่อยไว้
มือหัดคอ
เออหัดคอ
มือหัดข้อมือหนึ่งบัดมักกำนมข่อย
มือหนึ่งกำนม
มือหนึ่งมาถอดส่งในข่อย
มือหนึ่งโอ้ยหาตัวพี่ตัวน้อง
ฮะ
คนจะได้สิมีสามมือดูนี่ มือถอดส่งในนี่มือผู้ใด
บ่ได้ มือโจร
มือโจร
จ้า
มือกำนมดิ
มือโจร
เอา มือโจรกับกำนม
จ้า
เอามือกำข้อเดี๋ยวมัน
มือถอดส่งในนี่มือข่อย
เอา โอ้ยมันกลับหลังติสัตว์
ห่วยมันอยากมีแห้งไว้คนเนาะ
โอ้ยกับเฝ้าโหด
เอาสอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
เพิ่นว่านกแต่แต่นี่บินข้ามไปซะแบง
โอ้
เพิ่นว่าค่อยกระทิ้งแดงแพ้หีสปอนเซอร์เพิ่นว่า เอาอันนี้ก็ว่าสอยเนาะ
โอ้ยสปอนเซอร์ทางไหนมีหี
อ่ะคุณพี่หมอเฮาไปใจล่ะ
หมอหยังครับ
หมออนามัยนี่แล้ว
แล้วตีกลองอยู่ทางหลังพุ่นน่ะ
ป๊าด เอาเพิ่นคือเนียมข่อยจังชัน
กับเพิ่นมาเบิ่งเนาะ
เอามือนี่คือบ่หมานว่าแต่เก่าขึ้นมาคือได้แบ่งส้มแบ่งแดงแบ่งเขียวโลด
โอ้ยบ่ท่านเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อน
บ่
แม่น
คัดฉันกันว่าสิให้เฮ็ดหยังต้องมอบเพลงนี่ให้พี่น้องชาว FC ตุ่มโฮมสุผู้สุคน
มีเพลงพร้อม
มีหอดเพลงพุ่นค่ะ
รับรางวัล
มาแล้ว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 
โอ้ยถูกจ้า
โอ้ยมาที่นี่
ป้า
โทษโทษโทษคือหมันกันแต่เนาะ
โอ้บัด
ปาดปากไหม อ้าวไม่กันนะ โอ้
ไม่ตัวนี้เพิ่นตีกล้าร้องต่อบ่ล่ะ <laughs> สีมอบเพลงนี่ให้โอ้ยขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณก่อนเอ้ยเนาะ เอ้ยผู้ใด เพิ่นให้พรละเพิ่นให้มานี่1,000นี่เนาะให้คืนไป1,000
เออ
ล้าน
โอ้
เออ
พันล้าน
โอ้ยพ่อในเพิ่น
เอา 1,000 ล้านนั่นล่ะค่ะคันอยากได้อีกก็เอามา10,000สิได้10,000 ล้าน
ว้าย
<laughs>
แม่นอย่างเจ้านี่
ไอ้ตัวข่อยน้ำเนี่ย
ไอ้ทุกข่อยน้ำแน่บอก
เออ
โอ้ยตาหัวแม่ ว่านลูกนกจอกหิวเงีย
เอาอยากมอบเพลงนี่ให้พี่น้องสุผู้สุคน
เอาเพิ่นถาฟังอยู่เอา
สุรานาลีกินแล้วมีความสุขลืมความทุกข์ให้หายคลายกังวล ใครจะด่าเราก็ไม่เคยสนเพราะว่าเราทุกๆคนก็ช่างหัวมันปะไร ถึงพี่เมาพี่ก็ไม่เคยเบ่งหาต้นเต้งก็ไปได้ไปดี จอกหนึ่งเพิ่นกะว่าจังสีจอกสองนั่นดีเป็นจังใดนั่นละว่า จอกหนึ่งหูสันสองลอง
เออ
จอกสองหูสันที่ดีจอกสามจอกสี่เห็นเมียว่าแม่นแม่ นั่นแล้วจังแม่ดีคักแท้กินเหล้าดีแท้แม่นเอฟซีตุ้มโฮมเพิ่นว่า
<laughs> เฮ้
จ้า
มาจากโรงพยาบาลไหนนั่น
มาแต่โรงพยาบาลจังได คอยอันบ่ได้มาแต่โรงพยาบาลดอกคอยไม่รู้คอยเลยยืมสูตรหมอมาใส่
โอ้ ทำไมเป็นพยาตูมเฮ้ยพยาบาลมาท่านบาลอยู่
พยาบาล มีดอกพยาตุ่ม
อันท้องมานี่ผู้อื่นเพิ่นท้อง9 เดือนแต่ว่าหนูท้อง4 ปี
<laughs> ก็สร้างอีกสิเจ้า
ก็สิบ่ออกกันยุ่มไว้ยุ่มไว้ ถ้าโครงการม่านดาประชารัฐ
โอ้
จ้า
นายกผู้นี้แล้วดีตัว
แม่นดีอีหลีดีค่ะดี
ดีบ่ เออ
หันละเพิ่นว่านายกดีหลายเพิ่นจังว่ารถถังคันงาม
วาย
เรือดำน้ำลำโต
โอ้ย
นาฬิกาเรือนโก้
ทำไม
โอ้โหยาง8 โลร้อยเพิ่นว่า
ทำไม ทำไมทำไมทำไมใครจะมีปัญหา
ฮะ
ผู้ใดมา
ทำไมใครจะมีปัญหา
วาย ว่าแล้ว
บ่มีปัญหาเด้จ้า
ว่าแต่ตัว
อันยกย่องดอก
เอ
อย่าง
อ
8 โลร้อยก็ได้
เสียงคุณบ่
โอ้ ย
มันจะมาถึงจับตีฮะ
บ่เด็ดมาจับเฮาเฮ็ดหยังเนาะเฮายกย่องเพิ่น้
โอ
จังสีเด้บัดที่นี่ หนูไปกินข้าวหนูสิเว้าพื้นเจ้าของนี่ล่ะให้ฟัง
เอา
หิวข้าวซะแล้วก็เลยไปตลาดพุ่นเด้พุ่นเด้อันโต้ลุงพุ่นเม
เออ อ่าฮะ
ไปเห็นป้ายบักไง
อืม
ว่า
ปลาโป่งว่าท่าน วิคือติแสบหนูว่าหนูก็ไปถามแม่ค้า ป่าโป่ง
อีหยังเกาะ
ป่าโป่ง
ปลาโป่ง
จ้าป่าโป่งจักบาทจ้าว่าฉันแม่ค้าว่า20นุกกระจายเงินบัดเอามาให้จังแม่นหยังปลายแหลมแหลมแข็งแข็งแหม
เออ
ว่าแม่นสิเป็นหีบมาคือปลาหมึกนี่บ่แม่นฉันบอก
<laughs>
มันคนละป่า
เออหันละบัดไอ้เทียแม่นเนี้ยยิ่งลูกโป่งแม่นบ่อาย
โอ้ย
หันละยิ่งลูกโป่งบัดนี้ข่อยเลยว่าเฮ็ดจังได้ว่าฉันบัดแม่ยิ่งเขาให้ไปยืนอยุ่เสียในนี่เทียบกันกับห้านบักโป่งเขาแท่งเอาแท่งเอาอีปอบแล้วก็ได้ ไม่น้ำซ้ำมันหยิกเอาซ้ำเด็ดเอานี่
เออ ผู้หญิงดิผู้ชายดิ
บัดผู้ชาย ผู้ชายให้ยับมาอีกจักหน่อยเสียนแดงข้างนอกว่าสั้น
เออ
ข่อยเลยว่าหนูเป็นกระเทยเด้อจ้าว่าสั้นกระเทยพุ่นให้ข่อยไปยืนอยู่สี่แยกบ้านบ่อพุ่น
<laughs> ดึกใส่ที่มันนี่
โอ้ยสีดึกใส่จังไดแต่เนี้ยเมืองกับบ่เห็นนอนห่านมันไว้เนาะ
<laughs>
จังจี้ล่ะเฮาน่ะถือเอาลาดเอาเปรียบ
เออ
ว่าสีหิวเขาบ่ได้กินซ้ำดอกเลยไปห้านก๋วยเตี๋ยวเลี้ย
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
จ้าก๋วยเตี๋ยวเลี้ยบัดบ่เอาซ้อนให้ข่อยให้ข่อยเลี้ยจะว่าปากบางเบิดเอาโลด
<laughs>
โอ้ยจะแม่นกูเสียเปรียบคนคักแท้เด้สะดอกมือนี่
คารวะไปคารวะ
เอาคารวะอีกทีเอากระเทยหน่อยกะละถินขอคารวะกระเทยเถ่าหลายๆเมี่ยงเด้อจ้า
<laughs>
กระเทยเถ่าสถานที่ต้มโฮมมีบ่จ้าขอเสียงกระเทยเนี่ยจ้า
บ่มีบ่มีมันจะดัง
บ่
บ่มีวะติ
ขึ้น
มีบ่มี
เอาขอเสียงคนโสดเนี่ยจ้า โอ้ยเนาะกระสมพ่อโสดหนาคือสูบักเขียนี่ หนาคือสูบักมี่คือข่อยไข่นี่ เนาะ
เออ
พี่น้องมาอยากฟังล่ำมาสั่นมันว่า
อยากฟังลำ
อยากฟังล่ำพอพญาล่ำ
อุ้ยกันเพื่อนอยากโอ้ยบ่ลำพอพญาเรียมือนี่แต่งยิ่งปะนี่เนาะผมบักเง่า
เอา เออ <laughs>
ขันล่ำกะทีล่ำเอาพี่เฮ็ดเคี้ยนคือจังมือบ้านเนี่ย
เออปอเขียนปอเขียนปอเขียนอะไรเนี่ย
เออ ล่ำขึ้นละกะเตยเด้บัดนี้ หมอ มาแม่พี่หมอแค้น แค้นเสีย โอ้ยแล้วเลี้ยวเนี่ยเป็นอย่างเดี๋ยวนี้น่ะ ห่านบักไงมาอึดแค้นเถอะ
<laughs> ข้างหลังสองเต่าคน
นั่น โอ้เลิศเลิศเลิศ โอม โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องเสียว
เสียงก็ดีแท้เลย
อีนางนอนคนเดียวสนุกตีหีเงียว ไผเด้นอที่มาตีให้อีน้องโอ้ยยามเข่า แม่นบ่นอน แม่นบ่นอน อุ้ยถูจ้า เห็นสามมือนึงกะท้อง ท้องบ่แม่นท้องดอกหนูเป็นโรคตับ
โอ้
เพราะแม่นเมื่อเบียดทั้งบุญแม่นเป็นคือกันเลยสิบุญ โลกตับคือกันทั้งบุญ
อันนั้นบ่แม่นโรคตับดอกแล้วกินบ่ขี่
กินแล้วกินลูกนี้มีต้น
เรากินลูกนิมิต
เอาหอดใส่ละบัดที่นี่ ไผเด้นอสิมาตีให้อีน้องโอ้ยยามเข้า แม่นบ่นอน แม่นบ่นอน
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
ลูกพ่อจ้า
ปลา
บ่แม่นไฟสอดเด้
ที่โพดขึ้นเกินแต่ลูกพ่อไหม
แม่นบ่นอน นอ โอ้ยละนา
สวัสดีพี่น้อง
เต้ยอีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่เคยซี่นำกันตั้งหลายหน มีลูกนำกันตั้งเก้าคน หมอยหล่นมาได้ตั้งเก้ากำกำของข่อยละหมอยปงบ่ท่านกันเอาน้ำมันดอกกล้วยท่าปงมากคือขนกา เมามาละนั่งจิกสลีคอยจิกด้านนอกข่อยกะบ่บายังจิกไปละนำแข่งนำขาจิกไปจิกมาเห็นหูหยีจึงปึง เอาอีกอยู่บอก เอามาแม่เอาอีก
ทำไมใคร
เออมืออื่นจังเอาอีกก็ได้ดอก เอาอีกว่าฉัน โอ้ยเด้ใช่พอข้าวเลยอย่าพากันสักเป้าอย่าพากันสักเป้าเด้ออายพี่ชายทุกมือนี่พวกกะลีมีหลายสังบ่หิวพอตายให้พี่เอาเมียซ้อนฉันเกี่ยวและฉันเกี่ยวกายาฉันเกี่ยวและฉันเกี่ยวกายามาพบน้อยโทกาเอาไหมแม่คุณบุญไปได้ตุ้มติ้งใส่แขนมิตรเมนสวยมิตรจิตสมน้ำเงินจางเงินจางน้ำเงินจางเงินจางน้ำเงินจาง จุ๊บ100ซ้ำนี่แหละจ้า เอาอีก ให้รอบละ100 มีมึง้กูสิได้ใส่มาล่ำเอาเงินเพิ่นว่าบัดนี้
โอ
โอ้ยได้ใช่พอข้าวเลยจะเปิดไปโดดดงไปแต่เมื่อตรงน้องความหอดฟังดงหอดฟังทรงสิให้พี่ซ้ำที่หอดฟังทรงสิให้พี่ซ้ำที่จะมาพี่ไซเอลดีซีที่ก็ยังได้ซีที่ก็ยังได้ยังได้ก็ยังได้ เบิดรอบ100
ว่าแต่ไม่เห็นเอาเงินเปลี่ยนเนาะ
บ่อืดเงิน
เออ
แต่ว่าข่อยคืออืดก่อนล่ำแต่ว่า คันบ่ล่ำนี่เอาเงินคืนแม่นบ่ค่ะ
เออบัดที่ดิ
เดี๋ยวเด้อ เอาไปทั้งเตยโอ้ยพี่หมอลำจังว่าละพี่หมอลำเบิดแต่ลำทั้งสันหันยาวเจ้าทั้งลองลองของนั้นยังบ่เลวไอ้กาละเตยแม่นจนมาพ่อแต่เลี้ยวเห็นหน้าสายตาเจ้ารูปเด่นละพระจันทร์วันเพ็ญนั้นใส่พี่ตองแจ้ง
อ๋อหมอแค้นคือคักแต่หมอแค้น
แจ้งแล้วเปิดก็เป็นเจ้าตาเหลียวเห็นคนโกอยากเอาเมื่อโซ่บ้านอีเมเจ้าขึ้นรถยนต์นั้นแม่นแม่ไปเมื่อบานแม่เฮาเจ้าโอผู้เนมน้ำแก้วแล้วขอน้ำแนวนั้นเมื่อให้พอต่อรอนั่งดูไปจังเจ้าจังเจ้าพ่อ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 มันโดนโพดขึ้นลอย ครูบาอาจารย์เอ้ยมากลุ่มมาเลียมเด้อมือนี่เด้อก่อนรับมาแต่ใส่ให้มาตุ่มมาโฮมอยู่หัวอีนางนอง ฮะ บ่จ้างต่อบ่จ้า
โอ้
จ้า สารวัน สารวันมันว่าจังไหนล่ะอ้าย เพิ่นมาให้เต็กกระดาษบ่ว่าให้กับสิบ่เป็นหยังจี้เนาะ อันนี้ใบแดงใบม่วงกะสิคุ้มว่าอยู่ว่าบ่เป็นกระได สารวันลุกขึ้น สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นน้อยสารวันเอ้ย เฮ้เฮ้ สารวันเดินหน้า สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวันเอ้ย เดินหน้าแล้วอายขอเบ้าสาวถามข้าวเจ้าเจ้าอยู่ที่ใดผู้สาวไผ่สาวผู้งามป่านเต็มข่อยต้องแต่ละขอเมื่อน้ำเน่ได้บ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 ่ จบ เบิดแล้วล่ะ โอ้ยหนอเพิ่นขอหยังกะว่าเฮ็ดให้เบิดปานนี้ก็เป็นตาป้อนอยู่ตัวละหยังกะได้
เออ
<laughs> อันนี้ก็พี่ บ่ได้ค่าค่ายเนี่ยบอก คือจังมาเพิ่นให้เหรียญหามาอยู่เด้ล่ะเนาะ
ว้าย
เอาซ้ำนี่แหละภาษาเป่าแค้นบ่ออกเสียง ฮะ
เด้าเด้าค่าเด้า
โอ้ค่าเด้าอีก
คาเด้าคาเด้า
เออ
โอ้ยหนอ เอาค่าเด้าก็เอาไปอีก5 บาท
เฮ้ย
เออ
เอาซ้ำนี่ละ ไม่หยังอีก
ค่าดู
ค่าดูด
คาโดดว่าหันคาเปากับคาเด้าวันนี้คาโดดไปเนี่ย
โอ้ยปากคือจังหีหมูนี่เนาะ ค่าดูดบ่เอาละเนาะพี่เงินเหรียญมันเบิดแหละแต่เงินใบก็เสียดาย ไปเขาคอกเอา
ว้าย
ยังมีคาเลี่ยอีกอยู่ เมียฟังน้ำเงินลอย เอา อันคุณเมธทั้งบ้านเพื่อนกับขอมาว่าฉันจะขอบ่ขอหล่ะก็ว่าเอา
เออขออยู่พี่น้องทางบ้านเฮาพี่เป็นยังไงพี่สวัสดีพี่น้องเฮาก่อน
อัน ขอเป็นแรงใจเนี่ยค่ะ
โอ้
ฝันให้ไกลใจเกินร้อย ฝัน ให้ไกลใจเกินร้อยคือสูงแต่คุณพี่ เอาขี้อีเมียค่ะ
มันแม่นเหี่ยวหยอดระบนน่ะ
คือเปียกทั้งหลังนั่นเนี่ย
บ่ว่าแต่เหี่ยวเหลือซูมหัวทั้งดาก ฝัน ให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้งทา อย่ารอวาสนาบ่งอมือเข้าเบาบ่งอเท้าให้นั่งมอง ข้างซ้ายนั่นแม่นน้องขวาแม่นพี่โอ้ตาย ขวาแม่นพี่โอ้ยมันบ่มีเงินบ่หือ ขวาแม่นพี่โอ้ยบ่ท่านได้ถึงอยู่แหม ขวาแม่นพี่อ๋อบ่หอด
โอ้ยมาถามเอาเปลี่ยนแทน
ขวาแม่นพี่ ที่เคียงโอ้ยนี่ได้ฮอดแฟน ขวาแม่นพี่โอ้บ่หอดแม่แม่โอ้พี่ ขวาแม่นพี่ ที่เคียงขวัญ
โอ้เสียงมาเลย
หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งพายสิมา ช่วยบ้านหาสวยยังมี น้องเอ๋ย อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดรูเกิดมาเพื่อสู้จะทนเขาบ่นช่างเขา อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถิดว่าฉันพร้อมทุกกรณี น้ำตาริน รินพร้อมกันทุกเมื่อ กัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ท่อกินเหล้านางเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนอยากแค่ใส่ตาคนละกดกว้างมองเยยโอ้อกเอ๋ยพี่ซ้ำน้ำรอยโอ้อกเอ๋ยพี่ซ้ำน้ำรอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแบวเร่งใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าอยู่นี่บ่นี้จนพร้อมพี่แข้งไรของหมุนย้ำใจหนซ่อนเส้สิเดเมื่อดึงอาย ปัญหามากมายคนร้ายชักกะละช่างมันเราสู้ ใครๆลุกดูเราทนและเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเรา ตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยดำรังขอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจน แดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอยากรู้ว่าพี่อยากรู้เชื่อเธอทุนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอเพียงไก่แรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงไก่แรงใจยิ่งใหญ่ต้องแรงใจให้พร้อมอย่ายอมแพ้ต่อมาละหากพี่นั้นขาดพี่พักพิงหากพี่นั้นขาดพี่พักพิงสิ่งนั้นคือแรงใจหากพี่ชายบ่ไม่มา หากพี่ชายบ่ไม่มา
เสียงปรบมือให้กับน้องบิ๊กกี้สีอีสาน สีนานวลไปแล้วเนาะ
โอ้ยเปลี่ยนนามสกุลให้
ว่ามีเปลี่ยนฉายาให้ไหม
ลูกสาวลา
ลีลาเพิ่น บอลงามๆพูดแล้ว
อ่อนอ่อนอ่อน
เอาฟอดเนี่ยอะไรลูกอยู่ออกลูกอยู่ออกโอ้ย
ว้าย ขอบคุณครับบิ๊กกี้ศรีนานวล
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมาบ่อยากพาดผักเว้นเว้นมาจองจำไปบ่อยากไก่ใช้ข้อพอเว้นนะผ้าเว้นจำเป็นแล้วเวลาหักล่าผ้ามาเอาเวลาหักมาอะไร ขอไล่พวกพี่น้องศิลาท่านผู้สุคน เมื่อนี้ความมวลซืนกับน้องบิกกี้สีหน้านวลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้มื้ออื่นเจอกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ
สาธุตุจ้า